รถเข้าใหม่นะคะพี่ๆคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Jazz นะใครที่กำลังตามหานะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอส นะคะพี่ๆคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูคันนี้กันนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ผ่อนสบายกระเป๋ามากๆนะคะมาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า นะคะพี่ๆคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรนะคะ น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่คลิปยาวเลยค่ะ มาค่ะพี่ๆคะวันนี้นะคะ เราจะมาดู Honda Jazz กันบ้างนะคะ คันนี้ได้ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เป็น Honda Jazz นะคะพี่ๆคะ วันอื่นเราดู Toyota กันมาเยอะแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดู Honda Jazz กันบ้างนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะคะ ดูเหลี่ยมคมสันนะคะ ฝากระโปรงข้างตัวรถนะคะ คมๆเลยนะ ไม่มีบุบลักยิ้มนะคะพี่ๆคะสวยๆคันนี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะนะ Honda Jazz นี่ คิ้วกระโปรงนะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะพี่ๆคะสวยๆนะแบบนี้ หรือว่าสีโครเมียมนั่นเองนะคะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะเป็นสีดำเงานะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะ ราคาดีๆนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้นะ แก้มกันชนนะคะ พี่ๆขาแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมได้เลยนะคะ ในส่วนของ ล้อนะคะคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นยังเป็นล้อกระทะอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ได้ของยี่ห้อโยโกฮาม่านะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะ สวยๆเดิมๆนะคะ ดอกยางร่องลึกแบบนี้เลยนะ นี่ สวยๆได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวโช้คนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะพี่ๆคะนี่ นี่สวยๆเดิมๆนี่ให้ดูแบบนี้เลยนะคะนะนี่ ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะคันนี้อยู่ตรงแก้มนั่นเองนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะ ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อ่ะให้ดูกระจกนิดนึงนะคะ ก็เป็นของแท้ของ Honda เลยนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ให้ดูกระจก ของ Honda แท้ทุกบานนะคะ ภายในนะคะได้เป็นสีดำนะ ภายในได้เป็นสีดำนะโทนสีดำเลย ตัดด้วยโครเมียมนะคะ แบบนี้ข้างฝาประตูนะ มือจับเป็นโครเมียมนั่นเองนะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะ พี่ๆขานะ กว้างขวางมากๆนะคะคันนี้นะ ในส่วนเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะ นี่ตึงๆฟูๆเลยนะคะ พี่ๆคะนะ ไม่มีแบบว่าขาดนะคะ แล้วก็ได้ไม่มีหลุดนะ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะ ในส่วนของ อ่า ด้านข้างคนขับนะคะ เราอ่าเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ เขาจะไม่มีที่ปรับให้เนาะด้านข้างคนขับนะ แต่ส่วน คันนี้นะคะ Honda Jazz เรามีให้นะคะ ก็คือมีปรับได้นะคะ ตรงคนขับแล้วก็ตัวข้างหน้านั่นเองนะคะ และในส่วนของลิ้นชักตัวนี้นะคะ ได้คู่มือไปด้วยนะ คู่มือ ก็เป็นคู่มือเดิมนะคะ พี่ๆภาษีพรบหน้ารถมีให้ต่อเป็นปี หกเก้า แล้วนะ ดีไซน์สวยๆเลยนะคะ พี่ๆขานะ ตัวคอนโซลด้านหน้าก็สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ย เราก็ทำการสปาให้อีกรอบนึงนะคะ ภายในก็จะดูใหม่กว่านี้นะคะ ส่วนหัวน็อตเสาบีนะคะ พี่ๆอ่ะให้ดูกันนิดนึง ไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันแบบนี้รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่นะ ใครที่สนใจคันนี้อยู่นะ พับเบาะได้นะคะ พี่ๆขา นำไปใช้งานใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ด้านหลังนะ เราพับเบาะได้นะ ในส่วนด้านหลังเนาะ ใครที่อยากได้เอาไว้ใช้แบบว่าขายของนะ สามารถตัวนี้เลยนะคะ พี่ๆตอบโจทย์เลยนะ ได้ของ Honda Jazz นะคะ พี่ๆขานะ เบาะผ้า โอ้โห คือเบาะผ้าเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่ร้อนนะคะ แบบว่าจอดตากแดดยังไงเขาก็คือแบบว่าขึ้นไปนั่งเนี่ยความรู้สึกก็คือต่างจากเบาะหนังมากๆนะคะ มันจะไม่ร้อนนะคะ ในส่วนของ มีกระเป๋าเก็บเอกสารให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตรงกลางคนตรงนี้นะคะ ก็มี มีมีกล่องแบบนี้นะคะนะ มีกล่องแบบวางแก้ววางขวดน้ำใส่ของอะไรได้เลยนะคะ เป็นคล้ายๆกล่องอเนกประสงค์นะคะ ส่วนแผ่นรองนะคะ ก็เป็นยางนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ มีแถมให้ด้วยนะ สวยๆเดิมๆนะคะ พี่ๆนะ นี่ยางนะคะ ก็ได้เป็นของโยโกฮาม่าทั้งสี่เส้นแล้วนะ ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะพี่ๆคะ โช้คเดิมๆนะคะ ไม่มีแตกเนาะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อหาแนนได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะ อ่านมาดูถึงในตัวด้านหลังนะคะ ดูด้านหลังได้เลยนะ ที่ปัดน้ำฝนมีให้นะคะ และในส่วนไฟเบรกดวงที่สามก็มีให้นะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ อ่ะ ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะ นี่ สวยๆเดิมๆพี่ๆ รับประกันโครงสร้างเดิมได้เลยนะคะ เหลี่ยมคมสันนะคะ ข้างตัวรถฝากระโปรงไม่มีบุบหลักยิ้มนะคะ พี่ๆค่ะ หรือว่า เปิดดูกันนิดนึงดีกว่า นะ ด้านท้ายเปิดได้แบบนี้นะคะ กว้างๆเลยนะคะ พี่ๆขานะ นี่มีแผ่นตรงนี้ก็เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ นี่ อ่า แล้วมีในส่วนของล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาซีลเดิมทางมะพร้าวนะคะ ยังอยู่ครบนะ สี เดียวกับเปลือกไข่ไก่นะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่า ราคาดีๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูราคากันนะ แต่ตอนนี้นะคะ เก็บไม่ได้เนาะ อ่ะ แล้วก็นี่นะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมๆไม่มีขยับไม่มีถอดนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดแบบนี้ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับในส่วนของในกรุงเทพก็สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าถอยจอดง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของขับต่างจังหวัดก็สะดวกสบายอีกเช่นกันนะคะ ด้านหลังจะ ไปพับเบาะก็ได้หรือว่าไม่พับก็ได้นะคะพี่ๆขา เราแบบว่าตั้งแคมปิ้งได้เลยนะคะคันนี้พับเบาะนอนได้สบายๆเลยนะคะ ด้านหลังในห้องโดยสารกว้างขวางแบบนี้นะคะพี่ๆใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อหาแนนได้เลยนะคะ เราไปดูนี่ ตรงนี้เม็ดอาร์คฝาประตูนะพี่ๆเดิมๆแบบนี้นะ แบบว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอไม้นะคะและสนิมไม่มีเกาะนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนิดนึงนะคะ ด้านในนะคะก็เป็นโทนสีดำทั้งคันนะคะ ลองสตาร์ทกันนิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันนิดนึงนะคะ คันนี้ก็ เป็นกุญแจไขนะคะแต่ว่าเป็นแบบพับนั่นเองเมื่อกี้ลืมให้ดูก่อนเนาะ อ่ะ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลพี่ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันโลนะ เลขไมล์นะคะอยู่แค่นี้เองนะ คันนี้นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส เป็นตัวเริ่มต้นนะคะพี่ๆได้ในส่วนของ คันนี้ต่อบลูทูธได้นะคะตัวนี้นะมีมีหน้าจอดิจิตอลขึ้นให้ด้วยนะคะคันนี้นะ ปรับเพิ่มระดับเสียงนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็รับนี่รับสายได้โทรออกได้นะคะ คันนี้นะ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์เป็นปรับมือนะคะแอร์เย็นปกตินะคะนี่ สวยๆเดิมๆนะคะพี่ๆค่ะบอกเลยว่าใช้งานได้คุ้มค่านะคะ เกียร์ออโต้โหใช้งานง่ายแน่นอนนะคะส่วนเบรกมือเป็นแบบยกอยู่นะนี่ตรงกลางนะ ปกติของ Toyota เนี่ยเกือบทั้งหมดของ Toyota ของเขาจะมีฝาปิดเนาะแต่เนี้ยสะดวกนะคะพี่ๆไม่ต้องมีฝาปิดไม่ต้องเปิดเนาะ ก็จะวางแก้ววางขวดน้ำอะไรใส่ของอะไรก็ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน สี่แสนเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะพี่ๆขานะ ใครอยากได้ Honda Jazz คันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ แปดพัน สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะดูที่บังดงที่บังแดดมีครบนะคะจบในคันเดียวได้เลยนะคะ ตัวด้านบนหลังคาโอ้สะอาดแบบนี้นะคะพี่ๆขานะสวยๆเดิมๆทั้งคันบอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยนะคะเป็น power นะคะยังไม่มีแบบว่า ตัว multifunction เนาะเพราะอันนี้ตัวเริ่มต้นนะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝน แบบหน่วงปรับตั้งเวลาได้นะคะที่เปิดปิดไฟเนาะก็มีให้ครบนะคะพี่ๆอ่ะตรงนี้นี่วางแก้วได้พี่ๆนี่ ก็ขยับออกมาได้ถ้าจะวางแก้ววางขวดเนาะนี่ กระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วนะคะพี่ๆคะนะคันนี้ระบบความปลอดภัยมีการลื่นการถลายออกนอกเลนนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะพี่ๆคะและในตอนนี้นะคะทางธนาคารเนาะเขาจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้านะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะคะภายในสิ้นเดือนกันยานี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจในเดือนหน้าเราก็มาดูโปรกันต่อว่าเออเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมีโปรอะไรบ้างเนาะนะคะก็ สำหรับ เดือนนี้ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า แล้วแต่เครดิตของลูกค้านะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า นะว่าเป็นเครื่องเดิมของ Honda ไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะมาดูกันต่อที่หน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะพี่ๆค่ะน่าสนใจอีกแล้วนะคะเครื่องแท้เครื่องเดิมของ Honda เลยนะคะ แบรนด์ชั้นนำของประเทศนะคะพี่ๆคะเอาไปใช้ได้เลยนะคะใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะหัวน็อตฝากระโปรงนะคะไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะคะหัวน็อตแก้มขวานะคะพี่ๆดูได้เลยไม่เคยถอดนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะพี่ๆขานะกรอบ พลาสติกนะคะต่างๆเนาะก็อยู่ครบไม่แตกหักนะคะนี่ดูได้เลยพี่ๆขานะเครื่องเดิมๆนะคะ อ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะตรวจเช็คก่อนลูกค้าได้รับนะคะหากแบตเตอรี่ต่ำนะคะก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะคะอ่ะหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ราคาอยู่แค่ สี่แสนเก้าพัน นะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะใครที่สนใจคันนี้นะคะบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะพี่ๆค่ะเข้าใช้เข้าใช้ศูนย์ได้ตามปกติเลยนะคะไฟหน้าได้เป็นไฮโดรเจนนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเดิมๆนะคะ ตัวคิ้วด้านหน้านะคะของเขาตัดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะฝากระโปรงนะ เป็นของเดิมนะคะของ Honda นะเดิมๆทั้งคันค่ะเรียกว่าได้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะรูปทรงวงวงรีวงกลมนะคะก็อยู่เป็นรูปเป็นทรงของเขาตามปกติเลยนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะพี่ๆค่ะ ใครอยากได้คันนี้สนใจอยากซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์สามารถนะคะติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะอย่าลืมนะคะพี่ๆคะโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า หมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะใครที่กำลังมีแผนนะคะออกรถไปใช้งานเนาะสามารถติดต่อหาแนนได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะแล้วก็ใครที่นะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ให้ติดต่อมาหาแนนได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่ง แสนหนึ่งหมื่นสามพัน โลนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะ พี่ๆ ใครที่อยากได้สนใจคันนี้รีบติดต่อหาแนนได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะคะแนนขออภัยไว้ณที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเสียงรบกวนหรือว่าใดๆต่างๆนะคะ ถ้ามันผิดพลาดไปแนนขออภัยไว้ณตรงนี้เลยนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะแนนขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ